ดังๆให้โลกดู ว่าผมนั้นเป็นคนทันสมัย โนเกียซัมซุง เอช ที ซี ของเขาดีแต่ผมนั้นมั่นใจ แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ใช้ได้เลย แต่สุดท้ายก็ลงเอยไอโฟนไอโฟนไอโฟนใครใครเขาก็ใช้ไอโฟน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 ถ้าคุณไม่มีไอโฟนก็เหมือนเป็นไอควาย
นี่เธอเล่นอะไรอ่ะ
ไอเอ้ยไม่ใช่เฟซบุ๊กเอ
เธอเล่นอะไรอ่ะ
อ
ไลน์
เนี่ย
ฉันเนี่ยอินสตาแกรม
แชทได้ปะ
ไว้ติดตามไม่ได้ไว้ติดตามดาราอย่างเดียว ไม่นอกว่ะ ข้างนอก
เดี๋ยว เฮ้ยนี่อาจารย์ให้เราทำรายงานไม่ใช่เหรอ
รายงานเรื่องอะไรอ่ะ
วัฒนธรรมและประเพเว้ยวัฒนธรรมและประเพณีของภาคใต้ไง
อาจารย์อาจารย์คนไหนใครสั่งใครสั่ง
อาจารย์
ใช่อาจารย์คนไหนอาจารย์ชื่ออะไร
ใครสั่งเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรเนี่ย
จานที่สวยๆครับ
โอ้ยตั้งใจเรียนกันไหมเนี่ย
โอ้
อาจารย์พิมพ์พังงาเพลงนาเลย
คนไหน
นี่สวยๆนั่งอยู่เนี่ย
โอ้
มองทำไม
ย
ตาถั่วหรือไงวะ
เอาแล้วทำหรือยังเนี่ยทำหรือยัง
อาจารย์นักแข้ง
ยัง
ไหน search เน็ตดิเปิด
เปรียบ
สามจี ยัง
เปิดยังไงอะ
ไป cellular
เออโอเคโอเคเปิดแล้ว
เออไป search เน็ตกันดีกว่า
ไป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  search ไป search
ไอ้เพื่อนที่ไหนอ่ะ
search อยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอ มันจอเล็กอ่ะ
ไม่ถึง
สามจีไม่ถึง
สัญญาณไม่ถึงสัญญาณไม่ถึง
ต้องข้ามคลอง
เจ้าของ Apple นี่อายเลยเนี่ย สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเปิดตัวเมื่อกี้ค่ะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเขาบอกว่าภาคใต้เนี่ยเป็นดินแดนแห่งหมู่เกาะและท้องทะเลอันงดงามเลยนะ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและยังไม่พอศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยยังโดดเด่นมีเอกลักษณ์และเปี่ยมเสน่ห์ชวนให้เข้าไปสัมผัสและเรียนรู้อย่างใกล้ชิดจึงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมว่าแต่ละปีเนี่ยภาคใต้เนี่ยเป็นภาคหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเนี่ยมาท่องเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลย แล้วเทคแคร์เนี่ยรู้ไหมว่า ภาคใต้เนี่ยมีทั้งหมดกี่จังหวัด
เจ็ด
แปดจังหวัด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
แปดสิ
พอ
พอ
ภาคใต้มีสิบสี่จังหวัด
นะแปดบวกหกไง
นานไง เจ็ดคูณสอง
แปดบวกหก
อย่ามาคณิตตอนนี้ ภาคใต้เนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่จังหวัดนะคะก็คือกระบี่ชุมพรตรังนครศรีธรรมราชนราธิวาสปัตตานีพังงาพัทลุงภูเก็ตยะลาระนองสงขลาสตูลและสุราษฎร์ธานี
ภาคใต้เนี่ยรู้หรือเปล่าว่าภาคใต้เนี่ยมันมีทะเลสองฝั่งใช่ปะ
เอ้าทะเลก็มีแต่ฝั่งฝั่งเดียวนี่
ทะเลอ่าวไทยกับอันดามัน
เอาเหรอ
เอ แล้วสังเกตไหมรู้ไหมว่าจังหวัดไหนเนี่ยอยู่อ่าวไทยจังหวัดไหนอยู่อันดามัน
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้ สังเกตง่ายๆจังหวัดไหนที่มีเป็นคำสั้นๆน่ะเหมือนสองไม่เกินสองพยางค์อ่ะจะอยู่ฝั่ง อันดามันกระบี่
อันดามัน
ตรัง
อัน อันดามัน
อันดามันพังงาล่ะ
อันดามัน
นคร
อันดามัน
อ่าวไทย
นครมีสองพยางค์ครับนคร
เออนครสองพยางค์ไม่ใช่เหรอ
นครศรีธรรมราช
สุราษฎร์ล่ะสองพยางค์เหมือนกัน
อ่าวไทยเหมือนกัน
น่า
แล้วแล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยที่จะลืมไม่ได้เลยคืออะไรถ้าเราถ้าเรามีการสื่อสารกันเนี่ย
ไอโฟน
นี่ไง ติดตามดาวอย่างเดียวเลย
เออถ้าไม่มีไอโฟนก็คุยกันไม่ได้
ไม่ใช่เขาบอกว่าภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วรู้ไหมว่าภาคใต้เนี่ย ใช้ภาษากันกี่กลุ่ม
ก็กลุ่มเดียวก็ภาคใต้ก็ภาษาใต้ อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ คนเขาก็จะอพยพมาจากนู่นนี่นู่นนี่นั่นโน่นเออเยอะแยะมากมายเขาก็ภาษาเนี่ยก็มีอยู่สามกลุ่ม
มีอะไร
กลุ่มแรกเนี่ยคือภาษาถิ่นใต้ฝั่งตะวันออก
ฝั่งไหนอ่าวไทยหรืออันดามันตะวันออกอ่ะ อ่าวไทยค่ะ
อ้าวเหรอ
อ่าวไทย
โอ้ชิหาเลย ฝั่งตะวันออกเนี่ยก็จะใช้กันทางบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ตรัง และสตูล และกลุ่มที่สองเนี่ยคือถิ่นใต้ เอ้ย ภาษาใต้ ตะวันตก
อ่า
ก็จะใช้กันอยู่มากที่บริเวณจังหวัดกระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานี และชุมพร และกลุ่มกลุ่มที่สามนะคะก็คือ ภาษาถิ่นใต้สำเนียงสงขลา มันเป็นยังไงอะเทคแคร์
โอ้ยคนนครศรีธรรมราชไม่ใช่คนสงขลา
เขาบอกว่าใช้สำเนียงเจ๊หนี
มีเพื่อนเพื่อนอยู่สงขลาไหมคะ
ก็ใช้จะใช้พูดในนรา
อยากอยากฟังภาษาเจ๊ก
และปัตตานีนะคะ
สำเนียงค่ะไม่ใช่ภาษา
นี่นี่นี่พูด
ไหนไหนคะ
นี่นี่
ขอสักนิดนึงค่ะ
พูดไงคะ
เอาแบบ
สู้เขาเจ๊เอ๋สู้เขาเจ๊เอ๋
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนดูดิ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคน
แค่เนี้ย
อ้าวก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนไม่ใช่
ไปอาจารย์ใหม่มาน่ารักจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เอา เดี๋ยว
อะไรอะไรน่ารักจังเลย
อาจารย์พิมพ์มาน่ารักจังเลย เอาจุงเบยดีกว่าจุงเบย
เอาฝุดๆดีกว่า
เอาฝุดๆดีกว่า
เอาไงเนี่ย
เอาสามอันเลย
เอาสามอันเลย
ทางเลยจุงเบยฟุด
อาจารย์ที่พังงานน่ารักสุด
พูด จุงเบย
จุงเบย
ภาษาใต้ยังไงคะ ต่างยังไง
สำสำเนียง
สำเนียงมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม อ๋อ เจ๊เอ๋อยู่ไหนนะ สงขลา
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
นราธิวาสและปัตตานีสงขลาไม่ใช่
สงขลาไม่ใช่อยู่อะไรนะ แล้วแล้วแล้วไม่ได้อยู่จังหวัดเดียวกันไม่ใช่แบบนี้ใช้แบบนี้ปะ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่สำเนียงแบบนี้เหมือนกัน
อันนั้นเขาอิสลามอาจารย์
อาจารย์คะบางทีจังหวัดเดียวก็มีหลายสำเนียงค่ะถ้าต่างอำเภอกัน ก็เหมือนนครศรีธรรมราชถ้าเกิดเหมือนในตัวอำเภอเมืองใช่ไหมคะสมมติว่าพูดว่าตอนเช้าไปตัดยางนะคะ ถ้าเกิด ปกติ ตอนเช้าไปตัดยาง
รู้รู้
แต่
ไอไอสายอะมันมันไม่ค่อยได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอำเภอศรีชนอำเภอศรีชนนี้จะอยู่ติดจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็จะพูดทำนองว่า ตอนเช้าไปตัดยาง คือความเหน่อของแต่ละคำมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
คนภาคกลางคนภาคกลางถูกไหมคะที่ราชบุรีสุพรรณนครปฐมกรุงเทพ
ประมาณนั้น
ต่อต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของภาคใต้ของภาษาใต้ เหมือนคำว่าผันผือมั่ง
เป็นไงบ้าง อย่างไรบ้าง
ค่ะว่างี้
ตอนนี้ปัจจุบัน
โมโม
โง่
ตอแหลตอแหล
โกหก
ล็อกเลิน
กลับบ้าน
ล็อกเลินล็อกล็อกก็คือกลับเลินก็คือบ้าน อยากให้พิง
หงายหลัง
ลอยลอย
อร่อย สนุก
คือมันแล้วแต่สถานการณ์ค่ะคำว่าคำว่าลอยเนี่ยถ้าเกิดว่ากำลังทำอะไรที่ว่าแบบรู้สึกสนุกสนานหรือคือแบบ คืนเครงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอุ้ยลอยลอยอะไรอย่างเงี้ยใช้หรือว่าถ้าใช้กับอาหารก็ได้ค่ะ
วิบวี
วิบวี
โกรธ
แรง
วิบแล้ว
เช่าเช่า
ยัง
เหมือนกับที่เราบอกอย่าเช่าแต่อย่าเช่าแต่อันนี้คืออย่าดัง
อย่าเช้าอย่าเช้า
อย่าเช่าอย่าเช่าค่ะ
สำเนียงที่ให้อย่าเช้าให้ตอนเย็นให้ตอนเย็น
นั่งแนงแนง
นั่งนิ่งนิ่ง
อย่างรถ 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 อย่างรถถู
อย่างละรั่ว
ไอ้ไรคะ
อะไรนะ
สาวนุย
น้องสาว
พี่บ่าว
พี่ชาย
อลอ
ละลิกละลิกเจ้าชู้
อ้อเหรอ อ้อเหรอ
ไม่ไม่ไม่
แล้วเธอรู้ไหมว่าการแต่งกายเนี่ยเขามาได้ยังไง ประชาชนของภาคใต้ใช่ไหมเขามาจากหลายเชื้อชาติทำให้การใช้วัสดุและรูปแบบเนี่ยมีเอกลักษณ์ต่างออกไป อย่างเช่น ถ้าคนมาจากประเทศจีนนี่ก็จะแต่งกายเหมือนคนจีน ส่วนคนที่เป็นแบบ นับถือศาสนาอิสลามก็อาจจะแต่งตัวเหมือนมาเลมาเลเซียค่ะ เนี่ยก็จะมีแบ่งกันเธอรู้ไหมว่ากี่กลุ่ม
ไม่รู้
นี่ฉันก็ดูสิ เข้ามานี่มีสายจีนใช่ไหมก็จะมีกลุ่มเชื้อสายจีนมาลายู แล้วก็ ไทยมุสลิม แล้วก็ไทยพุทธ
ใช่
วัฒนธรรมอาหารก็เหมือนกัน การอาหารพื้นบ้านเนี่ยของภาคใต้ก็จะมีรสชาติที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะแบบ การมีการ ภาคใต้เคยเป็นศูนย์กลางการเดินเรือค้าขายใช่ไหมจากคนจีนในชวาและก็ ในอดีตทำให้วัฒนธรรมการแต่งกาย หรือว่าวัฒนธรรมอาหารเนี่ยแตกต่างออกไป โดยเฉพาะอินเดียใต้ซึ่งมีต้นตำรับการใช้เครื่องเทศปรุงอาหารนะคะ ก็จะให้ ทำให้มีอิทธิพลอย่างมาก ถ้าคิดถึงอาหารภาคใต้พวกเพื่อนๆคิดถึงอะไรบ้างคะ แกงเหลือง แกงส้มใช่ไหมคะ
เออขี้ปลา
ไตปลา
ไม่อยากเรียกเออขี้ปลา
สำเนียงเอาแก้วได้ค่ะ
แกงถุงปลาค่ะ
แก้วแก้วบอง
แก้วบองแก้วบอง ก็จะมีสำนวนนะคะสำนวนในการ กินอาหารของพื้นบ้านของภาคใต้ค่ะ
สำนวนเหมือนอันแรกนะคะพัท พัทลุงมีควนนครมีท่าสงขลามีบ่อ งงไหมคะมันคืออะไรไอ้ควนท่าบ่อเนี่ย ค่ะก็คือจังหวัดพัทลุงอะค่ะ อำเภอต่างๆอะก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าควน เช่นควนขนุนหรืออะไรอย่างนี้เหมือนเหมือนนครมีท่าใช่ไหมคะ ก็ท่าวังท่าซักท่าโพท่าสาลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สงขลาก็เหมือนกันก็บ่อแดงบ่อโขนอะไรก็ ลองถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆดูรายชื่ออำเภอของสามจังหวัดนี้ก็จะขึ้นด้วยคำ
ควรนี่หมายถึงอะไร
นี้ค่ะ ควนหมายถึงเนินดินที่ว่ามันสูง มา
น้องแต่ภูเขาอะ
เนาะ เป็นน้องของภูเขา
เวลาขึ้นเนินนะคะอาจารย์ขึ้นเนินสูงๆถ้าคนภาคใต้ก็บอกขึ้นควน
น้องภูเขา
ยุ่ง ยุ่งเหมือนมวดข้าวยำก็คือแบบมันยุ่งเหยิงมาก แกงผักให้นักเคยแกงบอนให้ย่อนเคยก็คือถ้าแกงผักก็คือเคยก็คือกะปิค่ะเคยนะที่นี้ ก็คือเวลาแกงผักก็คือใส่กะปิเยอะๆหน่อยแล้วก็ถ้าแกงบอนนี่ก็คือหย่อนก็คือใส่น้อยๆใส่นิดเดียว ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ทำไมต้องยุ่งเหมือนข้าวยำ
ข้าวยำนี่ก็คือเป็นข้าวที่ว่ามีการนำสมุนไพรนำผักหลายๆชนิดมามาคลุกเคล้ากันนะคะราดด้วยน้ำบูดูอะไรอย่างนี้
มันจะยุ่งใช่ไหมเพราะมันหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองพุงช้างพุงมาเดือนสี่เดือนห้าพุงนกพุงล้อ
มันส่งแต่เสียงมา
หน้าที่นี้ก็คือเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยก็จะเป็นช่วงปลายปีใช่ไหมคะก็จะเป็นช่วงที่ผลผลิตเนี่ยกำลังแบบออกออกดอกออกผลสามารถที่จะเก็บเกี่ยวกินได้เหมือนแบบ ผลไม้อะไรอย่างนี้มีเยอะในช่วงปลายปีก็พุงช้างพุงไม้ก็คือกินกินเยอะอิ่มอิ่มหนำสำราญแต่ว่าช่วงเดือนสี่เดือนห้านี้ก็คือผลผลิตไม่ค่อยมีจะค่อนข้างแห้งแล้งนิดนึงก็คือกินได้นิดๆหน่อยๆพุงล้อพุงกระลอกอย่างเงี้ยค่ะ กินกินเหนียวคำว่ากินกินเหนียวเนี่ยก็คือกินข้าวเหนียว เขาใช้ในประเพณีการแต่งงานค่ะจะมีการ เวลาเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวแต่งงานกันก็จะมีการเลี้ยงแขกด้วยข้าวเหนียวเขาจะถือถือว่าจะให้เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวอยู่ด้วยกันอย่างเหนียวแน่นกลมเกลียวกันอย่างนี้ค่ะ กินเมื่อนหยัดบอกก็คือกินจุมาก กินเยอะมากๆกินจนสิ้นเล่งก็คือกินหมดเกลี้ยงจนไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ หมดทุกอย่าง
แล้วเธอรู้ไหมว่าบ้านของภาคใต้อ่ะเขาแบ่งออกเป็นยังไงบ้างบ้านเรือนไทยอ่ะ
บ้านมันก็เป็นบ้านอ่ะมันจะแบ่งอะไร
ไม่ใช่มันต้องมีแบบเรือนเครื่องผูกรู้ไหมว่าเรือนเครื่องผูกเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้ไง
ใช่ นี่แหละเรือนเครื่องผูกก็จะมีที่ใช้วัสดุต่างๆประกอบเข้ากับโครงสร้างและตัวเรือนโดยการผูกยึดด้วยเชือกเถาวัลย์วัสดุหลักมักเป็นไม้ไผ่ที่มีความ เข้มแข็งถาวร ล้วนแต่หาได้ง่ายภายในท้องถิ่นนะแล้วต่อมาก็จะมี เรือนเครื่องผูกเรือนแล้วก็เป็นเรือนเครื่องสับ เรือนเครื่องสับนี้จะมีใต้ถุนสูง
ไตทุนไตทุน
ใต้ถุน
ไตทุน
ภาษาอีสานก็เอิ้นใต้ถุน
ตาราง ตารางเฮียน
โมเมนดอกถังลาง
ตารางเหรอ
ตาราง ตารางเฮียน
อ๋อตาราง
อย่าเถียงอย่าเถียงอย่าเถียงบอกสู่ฟัง
ใต้สูงสูงมีความมั่นคงถาวร มีช่องระบายลมอากาศนะคะ ก็จะมีการใช้เรือใช้ดินแทนตะปูนะคะ เพราะเนื่องจากตะปูหายากค่ะ นี่ค่ะ อาหารก็จะมีแกงพุงปลา แกงส้ม ข้าวยำ แล้วก็ขนมจีนค่ะ ขนมจีนนี้จะมีน้ำยาที่แตกต่างกันออกไป
อ๋อใช่ค่ะ
ก็จะมีนี่ลักษณะของน้ำบูดูแล้วก็กินเหนียวค่ะ
ครูดูไม่ทันปะค่ะ แล้วเธอรู้ไหมว่าประเพณีของภาคใต้อะมีอะไรบ้าง ประเพณีแห่พระแข่งเรือเนี่ยมันจะเป็นประเพณีที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ท้องถิ่นเลยของอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรก็คือ
ทำไมมันต้องมีคนมาห้อยอยู่ตรงข้างหน้าเรือ
การแข่งขันมันก็คือการแข่งเรือนั่นแหละเพียงแต่ว่าจะมี
เขาก็จะไปชิงธง อันนี้คือขึ้น ไอตรงหัวเรือ
จะมีนายท้ายเรือกับนายหัวเรือนึกออกปะแต่นายท้ายเรือนี่จะต้องถือถือท้ายเรือให้ตรงเพื่อให้นายหัวเรือ
เราจะถามตั้งแต่ภาคภาคกลางแล้วเพราะภาคกลางก็มีนั่งบนนี้เหมือนกัน
คว้าผ้าที่เป็นเส้นชัยอ่ะ อ่าถ้าเกิดนายหัวเรือของเรือลำไหนคว้าผ้าผืนนั้นได้ก่อนก็คือเป็นผู้ชนะไปอืม ประเพณีต่อไปก็คือถือศีลกินเจถือศีลกินเจเนี่ยมันก็จะเป็นการกินเจของของชาวจีนใช่ไหมคนไทยเชื้อสายจีนก็จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนแล้วก็ตุลาคมของทุกปีประเพณีนี้ก็จะจัดตรงบริเวณศาลเจ้าแต่ละแห่งเลยอืม ประเพณีให้ทานไฟเนี่ยมันจะเป็นในช่วงเดือนยี่ก็คือเป็นช่วงเวลาที่อากาศหนาวที่สุดก็คือจะนัดกันมาในช่วงเวลาหัวรุ่งก็คือตอนเช้ามืดใช่เพื่อเป็นการทำบุญเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยเกิดความอบอุ่นในตอนเช้ามืดก็คือจะมีการก่อกองไฟแล้วก็ทำขนมถวายพระประเพณีตักบาตรธูปเทียนอยู่ช่วงไหนรู้ไหมเข้าพรรษาหรือออกพรรษาให้ทาย ตักบาตรธูปเทียนก็คือเป็นการเอาธูปเทียนเนี่ยมาถวายพระเข้าหรือออก
เข้า เข้า
ใช่เข้าสิ
ให้พระจุดเทียน
ใช่เพราะว่าเทียนเนี่ยจะจะเป็น
ติดกระโปง
ไอโฟน
เทียนเนี่ยที่เอามาถวายเนี่ยจะให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้ใช้บูบูชาพระรัตนตรัยตลอดสามเดือนในการเข้าพรรษาค่ะแล้วนี่ข้อมูลเรามันมีแค่นี้เองเหรอ
ทำไมมันน้อยจัง
มันมัน เราเรา search จากเน็ตด้วยใช่ปะแน่เธอแน่ใจได้ไงว่าในเน็ตอ่ะมันจะถูกต้อง
ก็ไม่แน่ก็เปิดมาก็เจอ ก็ไม่รู้อ่ะอาจารย์ให้งานมาก็ search อ่ะ
เราไปถามเราต้องไปถามผู้รู้
ถามใครอ่ะ
ขอคิดก่อน
พี่ปูพี่ปู
ครูแก้วไงครูแก้ว
ครูแก้วคือใครอ่ะ
อยากรู้เหรอ เรียกเรียกอยากรู้ต้องเรียก
ครูแก้ว ครูแก้วอยู่ไหนครูแก้วอยู่ไหนอ่ะ ครูแก้ว
ไอ้แก้วนี่อยู่บ้านไม่มีทำอะไรวะนี่ยากวันมั่งก็กอกต่างเป็น ไม่รู้เรื่องจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้วครูแก้วอยู่ไหมคะครูแก้ว
ลุกเอ้ยมาน้องไปเลย
ปล่อยเบอร์ทูมึงจัดที่กลางตัวมึงวัน
โอ้ย โอ้ยืนเข้า
ครูแก้ว
ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ไม่ไม่ไม่ เอาเถอะเนี่ยเขารออยู่ของเราก็จะเห็นชัดกว่า
ได้ค่ะครูแก้ว
มันแคบ
ครู
มุมมันแคบ
ข้านไทย ไม่ยังดอก
ทำรายงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็